ทำใจแสนยาก ตัวมันยากตัดใจ รักมากรู้ไหม ใจฉันล้อมละลาย มันบอกไม่ถูก มันรู้สึกใจหาย ที่ต้องจากไป ทั้งที่หัวใจผูกพัน โชคดีมีบุญ ที่เราได้รู้จักกัน แต่วาสนา มันเสือกหมดเวลา ไม่อยากจะจาก เพราะรักเธอเท่ากว่า จำต้องจากลา เพราะโชคชะตากำหนดเอาไว้ ขอกอดก่อนลา โทน้ำตาจะไหล รักมากรู้ไหม ว่าใจของฉันร้องไห้ ความรักที่มี ความดีที่เธอมอบให้ สุดซาบซึ้งใจ ความในใจมันไหลออกตา ทำใจแสนยาก โทมันยากตัดใจ ไม่อยากจากไป แต่มันถึงเวลา เรานี้มีบุญ แต่เราไร้วาสนา จำต้องจากลา เพราะเทวดาใจร้าย ก็กอดก่อนลา โทน้ำตาจะไหล รักมากรู้ไหม ว่าใจของฉันร้องไห้ ความรักที่มี